ดูชัดๆค่ะหมัดเด็ดธีรยุทธพาทักษิณเพื่อไทยถึงคราวล่มสลายค่ะฟันธงหมิ่นพระบรมเดชานุภาพสั่งการเพื่อไทยค่ะ รองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรค่ะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีคำร้องพรรคเพื่อไทยนะที่ถูกยุบเนี่ยนะคะสรุปบอกว่าคำร้องของคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรค่ะไม่ได้เป็นคำร้องที่เลอะเทอะแต่อย่างใดและยังมีโอกาสที่จะนำไปสู่การล่มสลายของพรรคเพื่อไทยได้จริงๆค่ะ อาจารย์หริรักษ์ค่ะได้มีการวิเคราะห์ในแต่ละกรณีในคำร้องนะซึ่งการที่คุณทักษิณไม่ยอมติดคุกซึ่งอาจจะเป็นการขัดพระบรมราชโองการอันอาจเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพและเป็นการซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เสื่อมและอ่อนแอลงจึงยากที่ศาลรัฐธรรมนูญค่ะจะไม่รับไว้วินิจฉัยหากมีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงซึ่งมีโอกาสสูงมากโอกาสที่พรรคเพื่อไทยนะจะถูกยุบก็มีโอกาสสูงมากเช่นกันค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะนายวันชัยสอนสิริอดีตสมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์ข้อความกรณีที่นายธีรยุทธสุวรรณเกษรได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคเพื่อไทยโดยบอกว่าใครจะล่มสลายก่อนการตกลงเพื่อไทยจะล่มสลายหรือใครจะล่มสลายกันแน่เพราะคนที่ปล่อยข่าวเรื่องนี้คุยใหญ่คุยโตเหมือนหนังบู๊ล้างผลาญพอฉายออกมาไม่มีอะไรเลยนะมีแต่คนโห่ฮาป่าค่ะเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่จับแพะชนแกะเหมือนเด็กเลี้ยงแกะยังไงอย่างนั้นมันไม่มีอะไรเลยเขียนคำร้องโยงไปโยงมาให้พันกันเป็นประเด็นประเด็นเอาข่าวของคุณทักษิณและก็พรรคเพื่อไทยที่สื่อรู้กันอยู่แล้วมาเขียนให้เข้ากับเป็นข้อกฎหมายนะโยงให้เข้าตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะทำนองว่าคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยค่ะล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบันเรียกง่ายๆว่าคุณทักษิณขยับอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็ผิดไปทุกเรื่องไม่ว่าจะพูดกินเดินนั่งนอนหรือแม้แต่หายใจก็ผิดไปหมดค่ะและพรรคเพื่อไทยก็พลอยผิดไปด้วยเป็นการคาดคะเนมโนและก็จินตนาการสารพัดเรื่องเอามาผูกโยงให้มั่วพันกันไปหมดนะคะบางเรื่องก็เป็นเรื่องเก่าตั้งแต่ผู้ร้องยังเป็นเด็กทันรู้เรื่องหรือยังก็ไม่รู้นะเห็นคำร้องแล้วเนี่ยมาจากความล่มสลายทางความคิดและความแค้นมากกว่าเหตุผลค่ะขบวนการนี้ไม่มีอะไรใหม่เป็นการกระทำของคนหน้าเดิมและคนอยู่ข้างหลังเนี่ยก็คนเดิมๆคิดแต่จะล้มล้างรัฐบาลนะซอกกร่อนบ่อนทำลายคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยไม่มีประเด็นก็หาประเด็นไม่มีเรื่องก็หาเรื่องตราบใดที่คุณทักษิณยังหายใจอยู่คนพวกนี้ก็ยังมองว่าผิดอยู่นั่นแหละนะครับคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำอย่างไรจะให้เขาหยุดหายใจจะได้นอนตายตาหลับนะแต่ก็มีอาการฟุ้งซ่านขนาดนี้สงสัยคนในขบวนการนี้จะล่มสลายและหยุดหายใจเสียก่อนกระมังนะซึ่งต่อมาค่ะเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมค่ะรองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตร อดีตรองอธิการมท.นะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีนี้ค่ะโดยมีเนื้อหาบางส่วนนะที่น่าสนใจระบุบอกว่าความจริงคำร้องของคุณธีรยุทธ์แม้ไม่มีเรื่องใดที่เป็นเรื่องใหม่แต่ก็เป็นการยื่นในมุมใหม่ที่ยังไม่มีใครยื่นร้องมาก่อนนะคือคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นายทักษิณชินวัตรนะซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่1และก็พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่2ค่ะเลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพอันนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 แล้วก็ยังได้มีการวางแผนมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะซึ่งคุณธีรยุทธ์ค่ะได้ไปยื่นที่อัยการสูงสุดก่อน 15 วันเมื่ออัยการสูงสุดยังไม่ดำเนินการนะใดๆภายใน 15 วันตามกฎหมายเนี่ยคุณธีรยุทธ์จึงสามารถยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรงนะนับเป็นคำร้องแรกในรัฐบาลค่ะที่มีการเนี่ยถึงมือศาลรัฐธรรมนูญนะคะเพราะว่าคำร้องอื่นเนี่ยล้วนไปยื่นที่กกต.หรือปปช.เท่านั้นนะคะคุณธีรยุทธ์ค่ะอ้างการกระทำ6กรณีของคุณทักษิณและก็พรรคเพื่อไทยเป็นความผิดแบบใดแบบหนึ่งใน2แบบคือความผิดในการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 และ 2 ก็คือความผิดในการครอบงำพรรคเพื่อไทยตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 28 และก็ความผิดที่พรรคเพื่อไทยยินยอมให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคควบคุมครอบงำหรือชี้นำพรรคและการที่พรรคเพื่อไทยยินยอมให้ถูกครอบงำตามมาตรา 29 นั่นเองนะคะความผิดในการล้มล้างการปกครองเกิดจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมิได้พระราชทานอภัยโทษให้คุณทักษิณทั้งหมดค่ะยังคงเหลือโทษจำคุกอีก1ปีนะซึ่งความผิดเนี่ยซึ่งผิดความคาดหมายของคุณทักษิณค่ะคุณทักษิณผู้ไม่มีวันยอมติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวค่ะจึงต้องดิ้นรนหาทางให้ไม่ต้องติดคุกให้ได้อย่างกระทันหันทำให้เกิดพิรุธเต็มไปหมดนะตั้งแต่คืนแรกที่ย้ายจากเรือนจำไปโรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ทำให้เชื่อได้ว่าแท้ที่จริงแล้วคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงค่ะแต่เป็นการร่วมมือกันนะของผู้ที่มีอำนาจทั้งหลายตลอดเส้นทางและก็ตลอดสายการบังคับบัญชานะคะช่วยอำนวยให้คุณทักษิณไม่ต้องติดคุกซึ่งเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรมของประเทศอย่างย่อยยับค่ะเรื่องนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดและก็ไม่ควรปล่อยให้ผ่านไปนะไม่ให้คนผิดลอยนวลนั่นเองค่ะในขณะที่ยังไม่มีหน่วยงานใดค่ะรวมทั้งฝ่ายค้านดำเนินการยื่นร้องต่อกกต.ปปช.หรือว่าศาลรัฐธรรมนูญแต่แล้วอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยค่ะคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะได้ออกแถลงผลการศึกษาหาข้อมูลพยานหลักฐานและก็วินิจฉัยกรณีของคุณทักษิณอย่างละเอียดที่สำคัญคือได้ยื่นเรื่องนะคะต่อปปช.ค่ะเพื่อให้ดำเนินการสอบต่อและด้วยค่ะต่อมาค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทได้ออกมาเปิดเผยความจริงว่าได้เข้าไปพบคุณทักษิณที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ 2 ครั้งและก็ได้ให้เข้าปากคำกับปปช.เรียบร้อยแล้วค่ะจึงนับว่าเป็นองค์กรเดียวที่ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังในขณะที่ฝ่ายค้านและก็รัฐบาลต่างวางเฉยนะคะการกระทำของคุณทักษิณและก็ผู้มีอำนาจในระดับต่างๆที่สมรู้ร่วมคิดทั้งหมดค่ะรองศาสตราจารย์ดร.เจตโทนวนิกค่ะได้ให้ความเห็นว่าเป็นการขัดพระบรมราชโองการอย่างชัดแจ้งนะซึ่งคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรค่ะได้มีความเห็นเช่นเดียวกันและยังเห็นว่าเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพและเป็นการเสื่อมเสียพระเกียรติอันเป็นการซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์และอาจนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้นะ ซึ่งเคยมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในกรณียุบพรรคก้าวไกลที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วนะหลักฐานสำคัญที่ใช้ก็คือรายงานของปปช.นั่นเองค่ะส่วนความผิดที่2ค่ะเป็นการครอบงำพรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณนะมี5กรณีกรณีที่1ค่ะสั่งการให้พรรคเพื่อไทยในฐานะรัฐบาลร่วมมือกับฮุนเซนหาประโยชน์ร่วมกันในพื้นที่ทางทะเลที่อ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนตาม MOU 44 นะโดยไม่เจรจาเรื่องเขตแดนและก็ไม่สนใจอันตรายว่ากัมพูชาจะอ้างกรรมสิทธิ์เหนือเกาะกูดหรือไม่กรณีที่2ค่ะสั่งให้พรรคเพื่อไทยร่วมมือกับฝ่ายค้านนะคะเพื่อแก้รัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ตนเองค่ะกรณีที่3การเรียกหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดไปประชุมที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อเสนอชื่อผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกรณีที่4ค่ะคือการสั่งการให้พรรคเพื่อไทยขับพรรคพลังประชารัฐออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลและกรณีที่5ค่ะคือการกำหนดนโยบายด้วยตัวเองแล้วก็ให้พรรคเพื่อไทยค่ะนำไปเป็นนโยบายรัฐบาลหลักฐานสำคัญคือการไปแสดงปาฐกถา Dinner Talk ที่สำนักข่าวเนชั่นเป็นผู้จัดนะคะหลังจากการแถลงของคุณธีรยุทธ์เนี่ยแกนนำพรรคเพื่อไทย 3-4 คนนะคะก็ออกมาด่าหน้าออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีความกังวลเลยนะต่อเรื่องนี้และก็ยังเป็นว่าเป็นเรื่องเลอะเทอะนะทั้งยังอ้างอย่างไม่อายฟ้าอายดินว่าคุณทักษิณไม่ได้ครอบงำพรรคแค่ให้คำปรึกษาเมื่อพรรคเห็นว่าดีจึงนำมาปฏิบัตินะบอกได้เลยว่าคนที่ออกมาพูดแต่ละคนเนี่ยไม่ได้พูดจากใจจริงเรียกได้ว่าปากกล้าขาสั่นเสียมากกว่าการที่คุณทักษิณไม่ยอมติดคุกนะซึ่งอาจจะเป็นการขัดพระบรมราชโองการอันอาจเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพและก็เป็นการซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เสื่อมและอ่อนแอลงจึงยากที่ศาลรัฐธรรมนูญจะไม่รับไว้วินิจฉัยค่ะเพราะเรื่องนี้เคยเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณียุบพรรคก้าวไกลนะหากมีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงซึ่งก็มีโอกาสสูงมากนะโอกาสที่พรรคเพื่อไทยก็จะถูกยุบก็มีโอกาสสูงมากเช่นเดียวกันค่ะสรุปคำร้องของคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรค่ะไม่ได้เป็นคำร้องที่เลอะเทอะแต่อย่างใดและยังมีโอกาสที่จะนำไปสู่การล่มสลายของพรรคเพื่อไทยได้จริงๆค่ะซึ่งเราต้องมาคอยดูกันต่อไปนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ